ว่าชาวบ้านดิ ผมเห็นชาวบ้านเลยนะ อืมฆ่าแกะก่อน ไม่ไปนอนด้วย พี่คือกล้าแท้วะ อืม แล้วทำไมมันงอกมาเรื่อยๆวะชาวบ้านอ่ะ อืม พี่ ชาวบ้านคืองอกมาเรื่อยๆวะ ก็โอเคครับสวัสดีชมนะครับผมกับผมในเกม Minecraft อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราก็กลับมาสู่โหมดปกติแล้วล่ะ คอลแลบกับมีไซส์จนจบแล้วแล้วก็ก็นอนดีกว่า
คุณยังไม่สามารถนอนได้เพราะมีมอนสเตอร์อยู่ใกล้ๆ
อีกแล้วติ เออมันเป็นแบบนี้ด้วย บ้านผมก็พังหมดแล้ว ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฟรีนะ คือผมกินเนื้อซอมบี้ประทังแทนแล้วเนี่ย ตอนนั้นดูดูดูเลือดดิ ดูดิ ชีวิตผมแบบสุดยอดมาก ชีวิตผมมันอาภัพเศร้าโศกขนาดไหนคุณพี่ก็ต้องเห็นนะ อืม คือมานอนไม่ได้ใช่ปะล่ะ
คุณยังไม่สามารถนอนได้เพราะมีมอนสเตอร์อยู่ใกล้ๆ
แต่ผมก็ต้องไอ้นี่ใหม่ไง จะอย่าลืมว่า อ่า ผม อ่า ผมก็ไม่ได้อัดมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็คือแบบว่า อืม ก็ของอยู่ข้างล่างมันตกเหวตายไปหลายรอบมากไง คือตอนนี้ในตัวผมก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ อาหารก็ตกอยู่ตรงนู้น ผมก็ของของน่าจะ น่าจะแรนดอมไม่ก็หายไปแล้วล่ะ ตอนนี้นะ ผมอาจจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างล้นหลามเลยล่ะ ช่วยด้วยครับ เออ โอ้โห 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 มันลักลอบฆ่าผมอีกแล้วดูดิ โอ้ย ผมท้อเหลือเกินว่ะพี่ ดาบเดิบของเครื่องอะไรอยู่นี่หมดเลย โอ้โห มันอะไรกันล่ะเนี่ย คุณพี่ คุณพี่ คุณพี่มันเรื่องอะไรครับพี่ โอ้โห โอ้โห มันเยอะมากเลย ผมจะคุยเรื่องเป้าหมายตอนนี้ผมก็คุยไม่ได้เนี่ย มันเยอะเกิน โอ้โห ซอมบี้อยู่ฮอดบนบ้านพี่ ซอมบี้บนบ้านก็มีนี่ ซอมบี้อยู่บนบ้านก็มี โอ้ พระเจ้าจอร์จมันคือเรื่องอะไรนี่ อือหือ อือหือ ยิงแม่นจะด้วย ยิงแม่นจะด้วย เดี๋ยวซอมบี้อยู่บนบ้านตอนเนี้ย อืม มา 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 เจ้าไปกินน้ำ อืม จบ จบ นี่ ถ้างั้นวันนี้ผมจะรีโนเวทบ้านใหม่ไปเลย เนาะ เดี๋ยวตอนผมจะรีโนเวทบ้านใหม่ แล้วถ้ามันดีกว่าเดิมอ่ะ ผมจะทำเลมันดีกว่านี้แล้วกันนะ เออ ผมจะรีโนเวทบ้านแล้วอ่ะ ผมจะปักท็อตที่ทั่วราชอาณาจักรเลย ตอนนี้ผมว่ารู้สึกผมไม่ไหวแล้ว เนาะ รู้สึกผมไม่ไหวแล้วแหละตอนเนี้ย เอาแต่ผมไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว เออ ผมก็ท้อเหมือนกันนะ ไหนๆมันก็เช้าแล้วปะ ไปขุดไม้ดีกว่า เฮ้ย ไป ไปตัดต้นไม้กันดีกว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่เหลืออะไรให้ผมละ ดูสิชีวิตนี้ มันช่างร่อยหรอเหลือเกิน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นถึงซีรีส์ไปได้ถึงไหน เอ๊ะผมว่าผมลง add-on นี้มายังวะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ะ add-on ตัดต้นไม้ผมไม่มั่นใจนะผมจะต้องไปดูกันแต่ว่า ตอนนี้น่าจะยัง โอเค ไม่ไม่ไม่เราต้องไปทำไม้ stick ไม้ stick เดี๋ยวฆ่าหมูก่อนเอาหมูไป ไปปิ้งแซ่บๆหน่อยดิ เออคือจริงไม่โดน ขอเอาหมูไปปิ้งแซ่บๆหน่อยนะจ๊ะ ผมว่าผมจะใช้เยอะมากๆเลยว่ะเดี๋ยวผมจะออกไปออกล่าต้นไม้ไป ใช้สองอันเลย ส่วนที่เหลือก็ไว้นี่ ส่วนที่เหลือก็ไว้นี่โอเคส่วนที่เหลือไว้นี่เอาดาบไว้นี่เอามีดไว้นี่เอาหินไว้นี่ คือรายการตอนนี้คือแบบว่าจะตัดอย่างเดียวเลยตัดไม้อย่างเดียวเลยนะฮะ ผมจะ renovate บ้านใหม่เลย เนื้อหมูมาแล้ว อือหือแซ่บ เนื้อหมูแซ่บๆโอเค เรียบร้อยละไป เอาละอืมอืม renovate บ้านใหม่นี่แหละอืม ไม่รู้ทำอะไรนะ renovate บ้านใหม่นี่แหละ อืม ไปยังอ่ะไปแล้วเนาะเออไปแล้วโอเค วันนี้รายการวันนี้คือตัดไม้อย่างเดียวจ้า ถ้าเราไม่ตัดไม้จะตัดอะไรถูกปะล่ะเออมันมีขวานก็ต้องตัดไม้สิ โอ้ต้นไม้ตัวนี้ก็ใหญ่จังวะ อืม อืม โอเค อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นที่อื่นแล้วล่ะ อืมโอเค เพิ่งจะทำอะไรก็ทำเลยเราไม่ยุ่งกับแกหรอก แกอย่าไปยุ่งกับเราก็พอ นี่ไงตรงนี้ที่เราเจอก็ยังไม่โตนะใช่ยังไม่โต เจอวัวก็ขออนุญาต เออตอนตอน part นั้นเรามาครบยังวะม้าเหรอไม่ไม่เราไม่ยุ่งกับม้าดีกว่า เราไม่ยุ่งกับม้าดีกว่า ตรงนี้เราน่าจะไอ้นี่หมดแล้วเนาะอืมเพราะว่าเราไม่มันไม่มีอะไรให้เก็บเลยไง ชาวบ้านก็ไม่อยู่ถูกปะเออเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านแปลกๆอ่ะ นี่ก็มีวัวตัวหนึ่งอ่ะสองตัวเลยนะ ขออนุญาตอืม จัดการแม่งเลยอืม อืมอืมอืม ขอไปซอยเนื้อแซ่บๆแล้วกันไปละ
Okay.
ไม่ต้องหึงต้องเหอะ อยู่ไหนหมู่บ้านเจ้าก็ล้างแล้วข้าขออนุญาตทำลาย บ้านทิ้งแล้วกัน ลามะไม่ไม่ลามะใจนี่แต่ว่าชาวบ้านดิผมเห็นชาวบ้านเลยนะ อืมฆ่าแกะก่อนอืม ผมจะงัดไม้ชาวบ้านแล้วนะ ยังมีอยู่อีกเหรอ เอาถามจริงเหอะ หมู่บ้านหมู่บ้านพังขนาดนี้แกยังอยู่กันอีกเหรอ มีซื้อขายไหมก็ไม่ ไม่ต้องทำหน้าสงสัยพี่เออไม่ต้องทำหน้าสงสัย อะไร พี่มีอะไรเปล่า ข้องใจอะไรข้องใจอะไรก่อน หืมข้องใจอะไรพี่พี่ข้องใจอะไร อะไรของพี่อ่ะ พี่เป็นไรของพี่ โอ้มีแบบ อืม สดใสดีเนาะ อืม เออ เนาะ เออ โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละพี่ ผมเข้าใจละ รักเตียงได้ไหม เตียงพี่สวยมากเลยอะ เตียงพี่ฮาโลวีนอะ แต่ว่ามันไม่ใช่วันฮาโลวีนไหมพี่ พี่ฟังผมไหม พี่ โอ้ย แต่วันนี้ตกดินสวยนะ มองอะไรอะ เฮ้ย สองคนเหรอ อยู่สองคนเหรอ เดี๋ยวนะ แป๊บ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  อยู่สองคนเหรอ ใช่เหรอ จริงอะ จริงดิ ไม่เข้าบ้านเหรอ เอ้า ข้างในเป็นไรอะ ดูงอนดูอะไรนะ เป็นง้อไม่ เออ มีคนปะเนี่ย ไม่มีไม่ใช่เหรอ ไปไปเข้าบ้านได้แล้วพวกแกสองตัวไป ไม่ไปนอนด้วย พี่คือกล้าแท้วะ อืม แล้วทำไมมันงอกมาเรื่อยๆวะชาวบ้านอะ อืม พี่ ชาวบ้านคืองอกมาเรื่อยๆวะ อืม คืองอก เออ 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 แม่งเอ้ย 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 อย่าพึ่ง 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 ผมตั้งหลักก่อน อย่าพึ่ง เอาชิบหายแล้วซอมบี้แดก พี่ก็ผมบอกให้พี่เข้าบ้านพี่ไม่เข้ากันสักทีอ่ะ ผมโดนแบบแมงมุมจามแล้วเนี่ย เฮ้ย creeper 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 เฮ้ย ไม่ ไม่ อย่า อย่า อย่าทำชาวบ้าน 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 อย่าทำชาวบ้าน
เตียงอยู่ห่างเกินไปที่จะก้าวขาขึ้นไปนอน
ไม่ได้ ผมไม่ได้จะนอนผมไม่ได้จะนอนผมจะไม่ได้ ผมจะไม่ได้จะนอน ผมไม่ได้จะนอน ผมจะ โอ้โห โอ้โห นี่มัน โอ้โห โอ้โห พี่ มันคืออะไรเนี่ยพี่ พี่มันคืออะไรพี่ พี่ผมมันคืออะไร ผม ผมถามหน่อย อือหือ อือหือ ซอมบี้แบบเยอะอะ โอ้โห ผมเปิดโหมด hard ปะเนี่ยพี่ เฮ้ย ชาวบ้านผมจะโดนฆ่าพี่ ชาวบ้านผมจะโดนฆ่าพี่ โอ้โห นี่มัน โอ้โห โอ้โห ก็ใครบอกให้พี่นี่ล่ะ ผมถามแน่ โอ้ แม่งเอ้ย ชาวบ้านตาย เหี้ย ชาวบ้านติดเชื้อ กูไปละ กูไปละ ช่วยไม่ได้กูไปละ เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ผมไม่อยู่ละ ผมไม่อยู่ละ เดี๋ยวมันก็สปอนใหม่เชื่อผม ผมไปละ ผมไปแล้วพี่ ผมไม่อยู่ละ แม่งชาวบ้านแม่งติดเชื้อหมดละ แล้วมันมาจากไหนก็ไม่รู้ ผมไปละ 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 เออ โอ้โห โอ้โห ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว ผมไปละ เยอะเกินไปพี่ มันเยอะเกินไป ผมไปดีกว่า ผมเข้าบ้านละ เจอกัน เดี๋ยวปิ้งเนื้อ เนื้อหมู เนื้อวัวก่อน ระหว่างนี้ก็นอนก่อนแล้วกัน เออ แน่นอนละ โอ้ สบายใจ ผมได้นอนแล้วพี่ ผมพอใจแล้วล่ะ อืม ก็ดีกว่าไม่ได้นอนไง เออ ผมกลัวไม่ได้นอนมากกว่าไง เข้าใจป่ะ เออ